อย่างเงี้ย
โอ้ย แรงอยู่นะ โอเค เครื่องตกละ <laughs> คูกูไม่ได้พากกูแค่คูยังมีนัยยะ กูมาหลายรอบแล้ว กูมาจนกูเบื่อแล้ว
บินดิบินบินบิน
บินไง
นั่นละ
โอเคกูต้องไปแล้ว
เนี่ย บินดิ
อย่านะ ยุ้ยอย่าอย่า
บินบิน
อย่าไม่เตะ อย่าเข้ามานะ ไอ้เหี้ยตามไม่หยุดเลย
เฮ้ยมันมา กูก็อยู่กลาง ไอ้โชว์ดิบินดิบินบินบิน
บินอยู่เนี่ย
กูยิงอยู่
ฮึบ เหี้ย skill หมดเท่ากับหมา
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยยุ้ย
กูทำอะไร
เหี้ยหาที่ยืนไม่ได้เลยกู ปะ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  กูจะตายไปพร้อมมึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยละ
เฮ้ยนิดเดียวเองยุ้ยไม่ตาย เฮียยุ้ยมึงคิดว่ามึงไกลกว่ากูแล้วมึงเก๋าเหรอ
บินดิบินบินบิน
กูใช้ skill กับยุ้ยไปแล้วตอนแรกอ่ะ กู cooldown อยู่
มันใบนะเว้ย
ไอ้เฮ้ย
ใช่มาเจอ
ปล่อยแครี่ตายไปก่อน
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ ไอ้สัตว์เลย บินแล้วบิน
บินแล้วกูบินแล้วกูตายแล้วด้วย
นี่ บินถึงใครวะ มันตายแล้ว
กู บินใส่ยุ้ย โอเค
เอาไอ้สัตว์
ซ่อน
ไอ้สัตว์
รอให้เองตายก่อนไงแล้วก็เดี๋ยวพี่ยืนดู
มันจ้องดาร์กอยู่ใช่ปะ
กูวิ่งแบบดิจิตอล กูกลัวกูบินไว้ก่อนเลยอะแม่งเป็นอมตะรอเลย
มึงบินใส่ใคร
ไม่กูไม่ได้บินใส่ใครกูบินหลบ skill แวนเพราะว่าถ้าแวนแบบ
ที่มันอยู่กับกู
ตีมา กูรู้แต่คือถ้ามันยิง ulti มากูก็จะโดนใช่ไหมกูก็เลย skill หลบไว้เลย
เออ นั่นน่ะบินใส่มาแล้ว
โอเคกูซ่อนอะไรเหี้ย อย่า
เดินตก
อย่าเข้ามากูกลัวอย่า กูกลัวอะไรเหี้ยกู warp กลับบ้านทางไหนดีวะ อย่ากูขอโทษอย่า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 
ที่รักจ๋า
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ฮะ
ที่รัก
นั่นแหละคือบาปกรรมที่มึงไม่ช่วยกู
โอ้ยเฮียไม่มีใครอยู่ในวง skill กูเลยนอกจากนกอ่ะเฮีย
ที่รักจ๋า
อืม
อย่าเข้ามานะ
ที่รักจ๋า
อะไร
อย่าอย่ากูกลัวแล้วเฮียอย่า
นะ
อย่า
แต่งงานกันหมดจ้า
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
แบบ
ยุย อย่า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 
ที่รักจ๋า
อย่า
เว้ย
กลับบ้านแล้ว เฮ้ยเรามีสิทธิ์ชนะได้นะเนี่ย
นะ
เฮียหน้าคุ้นๆเดี๋ยวกันเอเลนดอร์เอง กูไล่เอเลนดอร์แล้ว
มันเดิน slow motion ยังวะ
ตีบ้านไปเลยกูไล่เอเลนดอร์แล้วตีบ้านจบบ้านไปเลยเชื่อกู เฮ้ยจบได้จบได้จบบ้านจบบ้านจบบ้านเอเลนดอร์กำลัง
รีบเข้าก่อนได้ไหม
warp เออนั่นแหละโอเคขอบคุณครับสาธุสาธุ99โอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยกูไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายจ้า